สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะฮะวันนี้นะทางร้านทำการรับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะนั่นคือเจ้ารถไฟฟ้านะฮะแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับในเมืองไทยตอนนี้เลยนะนั่นคือเจ้า XPENG นะฮะ G6 นะครับนี่รถไฟฟ้าแบบรุ่นใหม่สุดๆเลยนะฮะแล้วก็ลูกค้ารับรถนะเป็นคันแรกๆในไทยอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เข้ารับบริการนะฮะที่ Nexzstep Automotive นะนั่นคือการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นรถรุ่นใหม่มากๆนะครับกล้าพูดเลยว่าหลาย ๆ ที่ยังไม่มีฟิล์มยังไม่มีไฟล์นะฮะ pattern ตรงรุ่นแน่นอน แต่ที่เรา Nexzstep Automotive เรามีไฟล์ตรงรุ่นทั้งภายนอกและภายในรอ รถรุ่นนี้เลยนะฮะก็คือมาปุ๊บนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับท่านไหนนะที่รับรถรุ่นนี้เข้ามาแล้วนะครับกำลังมองหาร้านที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในหรือจุดเสี่ยงต่าง ๆ นะฮะร้านเรา Nexzstep Automotive มีให้บริการทุกจุดแน่นอนนะครับอยากได้การดีๆแบบนี้นะฮะ คันแรกๆในไทยแบบนี้ต้องที่ Nexzstep Automotive บอกเลยว่านี่ป้ายแดงเพิ่งสไลด์ลงมาจากศูนย์เลยนะฮะรถใหม่ ต้องเราเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ